วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า ร้านซ่อมขายของเก่าครั้งหนึ่งนะครับ ได้เงินกี่บาท โดยนะครับวันนี้อยู่กับร้านวัดดวงเซอร์วิสนะครับ ช่างวิชัยนะครับ หรือคุณลุงของผมนั่นเองนะครับ เหตุเกิดจากครับคุณลุงเสื้อฟ้าคนนี้ครับ เดินเข้ามา ถามคุณลุงผมว่า มีของอะไรจะขายไหมพอดีว่ามาขอนแก่นเนี่ย ยังไม่ได้อะไรกลับบ้านเลยนะครับ คุณลุงผมคุยถูกคอครับ ก็เลยให้แกหมดทั้งร้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่นะครับล้อเหล็ก หรือลูกสูบนะครับ ล้อโลนะครับ ให้แกไปหมดเลยครับ นี่ก็จะเป็นภาพการทำงานของผู้ผมนะครับ
อันนี้เขาตัดสินใจได้
ไปมาแล้วเหมาเบิด
เมาเลยสามสิบเอ็ดบาทดิกันเส้งแห้งไปใส่ว่าได้ของเอานี่ละเอามาเดียวรถ
แม่นปานนี้ล่ะ
อ่าบาทนี้ละสามสิบเอ็ดบาทจะได้ฮอต
เอากำไรเย็นๆเนาะหน้าเนาะ
อยากได้ฮอตตู้เย็นไหมไปทำซื้อตู้เย็นหลังบ้านหรือเปล่า <laughs> เขาไว้ใส่ของ ตู้เย็นนี่ใครซะยังหรือเปล่าเขาไว้ใส่ของตัว ตู้เย็นก็ยาวไป
หลังจากคนเสร็จนะครับ แล้วก็มาคิดเงินทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆคิดว่าได้กี่บาทครับ ให้คิดภายใน สาม สอง หนึ่ง เบ็ดเสร็จรวมนะครับ รายได้วันนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เข้าร้านนะครับ ร้านวัดดวงเซอร์วิสนะครับ ของช่างวิชัยนะครับ ยังรับทำนะครับ รถสองทีนะครับ หรือสองจังหวะนี่นะครับ รับทำนะครับทุกค่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาวาซากิ เซอร์บิโก้ เค อาร์ นะครับ หรือ Yamaha Honda นะครับ ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ หากท่านใดนะครับ สนใจอยากนำรถเข้ามาทำกับพวกเรานะครับ สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจเลยนะครับ THe SOSiS Page นะครับ หรือสามารถทักเข้ามาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประมาณราคาคร่าวๆนะครับ ในการทำรถรุ่นที่ท่านอยากนำมาปั้นนะครับ พวกเรารับทำทุกรุ่นเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ